เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศจังหวัดอุดรธานีครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 โดยมีนายทิตินัท มุนีรัตน์อุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีและแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 ได้กำหนดแนวทางการพัฒนาและการยกระดับอุตสาหกรรมให้เป็นหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของพื้นที่ควบคู่ไปกับการให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของประชาชนและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ให้อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีจึงได้จัดประชุมคณะกรรมการเพื่อให้การขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศของจังหวัดเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมและบรรลุตามตัวชี้วัดตามพรบ.ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช 2534 มาตรา 57 โดยในปี 2566 ค่ะกำหนดพื้นที่ตำบลปะโคอำเภอกุมภวาปีซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่จำนวนมากเป็นพื้นที่พัฒนาอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจอุตสาหกรรมควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตของประชาชนเพื่อยกระดับเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศต่อไปค่ะ
พรุ่งนี้ผมจะประชุมกับ ทางทีมโรงแรมต่างๆหนักแบบเรือแท็กนะครับ ก็ช่วยกันซื้อเสื้อ ช่วยกันทำป้าย ช่วยกันมาหรือว่าทำข่าวออกไปเนี่ย มันจะเห็นถึงความพร้อมจริงๆนะครับ